สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมากันกับคลิปอัปเดตเกม Zenless Zone Zero เวอร์ชั่น 2.0 โดย patch นี้จะเป็นอัปเดตใหญ่นะฮะที่เพิ่มหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ในส่วนของ area ใหม่นี้จะมีชื่อว่าเวยเฟย Peninsula บรรยากาศภายในเมืองนั้นจะออกไปทางธีมจีน ซึ่งเป็นสถานที่ใหม่ในการสุ่มดวงรวมถึงหมาตัวใหม่ด้วย เบื่อแล้วการขูดบัตรมาเขย่าเต๋าแทนละกัน โดยในพื้นที่ใหม่นี้จะเพิ่มระบบการสำรวจเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณเดินออกไปสำรวจตีมอนเก็บของแก้ puzzle ต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นโหมดที่มาแทนในส่วนของทีวีนั่นเอง ซึ่งก็จะมีทั้งแผนที่ minimap แล้วก็แผนที่ใหญ่นะฮะ ที่คุณสามารถเช็คได้ว่าคุณสำรวจครบ 100%หรือยัง ถัดมากับตัวละครใหม่นะฮะที่เข้ามา 3 ตัวละคร เริ่มกันที่ Yixuan นะฮะ เธอนั้นเป็น Grandmaster ตัวละครธาตุอีเทอร์แบบพิเศษมาพร้อมกับตำแหน่งใหม่อย่าง Rapture ซึ่งการมาของตำแหน่ง Rapture นั้นทำให้ตัวละครเก่าๆบางตัวนะฮะสามารถปรับใช้กับตัวละครอย่าง Rapture ได้ ถัดมากับนักรบมังกรทำเอานึกถึงกังฟูแพนด้าเลย และน้อง Jufufu ที่เป็นเสือสาว มีหางติดโบด้วย แถมยังมีการแจกชุดฟรีให้กับตัวละคร MC หลักของเรานะครับอย่างไว้กับเบล ยังไม่พอนะฮะยังมีแฟชั่นที่เราสามารถที่จะตกแต่งในส่วนของใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือว่าต่างหูก็ตาม อย่างหมวกแพนด้านี่ก็รักธรรมชาติจริงๆ มีนกด้วย นอกเหนือจากนั้นจะมีการส่ง Bangboo ออกไปสำรวจ craft ของแล้วก็ตกแต่งสำนัก อีกหนึ่งส่วนของตัวอย่างก็จะเผยให้เห็นตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคต และตัวละครกาชาตู้ limited ตัวเก่าอย่างน้องหลามนั้นได้ buff ครับปรบมือ ซึ่งจะเก่งขึ้นและดีขึ้นมากแค่ไหนก็ต้องมารอดูกัน แต่หากว่าเป็นผลดีไม่มีปัญหาตัวละครเก่าๆบางตัวก็จะได้รับ buff ในอนาคตด้วย พร้อมกับลูกเล่นใหม่ เอาล่ะสุดท้ายหากคุณสนใจหัวข้อไหนนะครับก็สามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างแล้วก็จิ้มไปที่หัวข้อนั้นได้เลย เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูการสรุปอัปเดต patch 2.0 เริ่มกันที่ตัวละคร limited ตัวแรกนะฮะอย่าง Yixuan ที่จะเข้ามาในตู้ phase แรก และมีสัญลักษณ์บ่งบอกนะครับว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่อยู่ในระดับพลังพิเศษ ก็คือเธอนั้นเป็น Grandmaster นั่นเอง โดยตัวเธอนั้นมาพร้อมกับธาตุพิเศษนะครับนั่นก็คือ Auric Ink จะว่าง่ายๆเลยมันก็คืออีกประเภทหนึ่งของธาตุอีเทอร์ แต่สิ่งที่ใหม่จริงๆนั่นคือตำแหน่ง Rapture ที่เพิ่งเข้ามาใน patch 2.0 โดยความสามารถของตัวละคร Rapture นั้นมีความสามารถในการทำ damage Sheer Force ซึ่งเป็น damage รูปแบบใหม่ สามารถโจมตีและเพิกเฉยพลังป้องกันของศัตรูได้ และจะคิดตามค่าพลังโจมตีของตัวละคร แต่ Yixuan นั้นจะคิดจาก HP เพื่อเอามาเพิ่ม Sheer Force ด้วย และ Yixuan ยังมีเพิ่มเติมในส่วนของ mechanic อะดรีนาลีน จะเป็นเกจพิเศษนะครับที่ใช้คู่กับพลังงานของ Yixuan ซึ่งทุกครั้งที่เรากด skill นะฮะเพื่อใช้พลังงานก็จะเป็นการเก็บหลอด stack ให้กับ Yixuan ด้วย โดยหลอด stack นี้จะเป็นหลอดท่าไม้ตายแบบพิเศษ สรุปก็คือ Yixuan นั้นจะมีท่าไม้ตายอยู่ 2 แบบเลย กลับมาที่หลอดอะดรีนาลีนกันอีกครั้งนะฮะ หากคุณมีหลอดอะดรีนาลีนนะครับหรือว่าพลังงานนั่นเอง คุณสามารถกดโจมตีค้างนะครับเพื่อรวบมอนได้ จะเป็นการทำนิ้วไล่คาถานะครับพร้อมกับสร้างลูกกลมๆขึ้นมาเป็นการดูดมอน มาที่ skill EX นะฮะจะเป็นคล้ายๆกับของซีซ่าเลยคือการตั้งการ์ดขึ้นมา ซึ่งเราสามารถที่จะกดรอ parry ได้เลยนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือสามารถที่สวนกลับได้ทันที มาดูคุณภาพชีวิตของ Yixuan นะฮะ เธอสามารถที่จะเกาะนกเพื่อที่จะบินและเดินทางไปได้อย่างอิสระ เรียกได้ว่าหากคุณมีเอาไว้เล่นในโหมดสำรวจก็จะเป็นอะไรที่ประหยัดเวลามากๆ ก็ต้องมารอดูกันว่าน้องหลางกับ Yixuan นั้นใครวิ่งไวกว่ากัน มาถึงตัวละคร rank A นะฮะ นักรบมังกรธาตุก๋วยเตี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ เขามีชื่อว่า Pan Yinhu นะฮะธาตุกายภาพสาย defense จุดเด่นของ Pan Yinhu ก็คือเมื่อกดใช้สกิล EX นะฮะ จะได้ stack ที่ชื่อว่า Break Point และในการใช้สกิล EX นั้นก็จะมีการ Quick Assist ขึ้นมาด้วย นอกจากนั้นยังสามารถที่ buff damage ให้กับเพื่อนผ่าน Sheer Force โดย Sheer Force ของ Pan Yinhu นั้นจะแรงตาม ATK และ Pan Yinhu นั้นยังสามารถที่จะทำ damage นอกสนามได้อีกด้วย โดยจะใช้ stack ของ Break Point และยังทำการ debuff ใส่ศัตรูนะฮะที่ทำให้ศัตรูนั้นโดน damage ของเราแรงขึ้นทำให้เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ สามารถที่จะเล่นแพ็คคู่ไปกับ Yixuan ได้เลย และตู้ phase หนึ่งที่ตีคู่กันมานะครับนั่นคือตู้อย่างแอสตาเหยาเป็นหนึ่งในตัวละคร support ที่สุดจะ OP ทำเอาตู้ phase แรกนั้นมีแต่ตัวละครน่าสนใจสำหรับอาจารย์ Yixuan นั้นก็มีแฟชั่นมาให้ได้สอยกัน หากใครสนใจที่ซื้อใน patch นี้นะครับก็จะเป็นช่วงลดราคา เพราะว่าใน patch ถัดไปนั้นก็จะเป็นราคาเต็มแล้ว ชุดผ่ากลางอกแบบเซ็กซี่จัดๆรวมไปถึงส่วนขาที่สั้นเอามากๆ แต่ส่วนที่โดดเด่นที่สุดสำหรับผมนั่นก็คือ ดอกไม้สีน้ำเงิน ใช่ครับดอกไม้ เรามาดูในตู้ phase 2กันบ้างอย่างน้อง Jufufu น้องนั้นจะมาในตำแหน่ง stun ธาตุไฟ ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหางของน้องนั้นติดโบด้วย แต่น้องนั้นไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับสัตว์เลี้ยงของเธอนั่นคือตัวกลมๆปุ๊กลุกข้างๆเลย โดยคอนเซ็ปต์ของน้องนั้นก็ง่ายๆเลย น้องนั้นจะมี stack ที่คล้ายๆกับท่อนไม้นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือ โดย stack นี้เราสามารถที่จะเก็บผ่านสกิล EX หรือท่าไม้ตายได้ หรือจะเป็นการเก็บผ่านหม้อป๊อปคอร์นของเธอนะฮะที่เป็นสัตว์เลี้ยงกลมๆปุ๊กลุกเลย โดยหม้อนี้จะทำ damage อยู่นอกสนามสรุปก็คือเก็บได้ 3 วิธีพอ stack ของเธอนั้นเต็มหลอดก็ทำการโจมตีเป็น chain attack หรือแม้กระทั่งการที่น้องนั้นโจมตีอยู่นอกสนามนั้นก็เป็น chain attack เช่นกัน โดยปกติแล้วสัตว์เลี้ยงของเธอนั้นจะทำการโจมตีอยู่นอกสนามเพียงคนเดียว แต่เมื่อ stack เต็มนะครับน้องนั้นก็ทำการขี่หม้อป๊อปคอร์นแล้วก็โจมตีร่วมด้วย และในระหว่างที่ Jufufu นั้นทำ damage อยู่นอกสนามนั้นจะมีการแจก cri damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม มาดูในส่วนของ core skill กันหรือว่า passive หากว่าภายในทีมนะครับมีตัวละครโจมตีรุนแรงหรือว่าตัวละคร Rupture โดยในส่วนของ ulti นะฮะปกติแล้วจะมีแต้มอยู่ที่ 3,000 แต้ม แต่หากมี Jufufu นะครับและ passive นี้จะเพิ่มเป็น 4,000 แต้มนั่นเอง และทำให้เธอนั้นเหมาะกับตัวละครอย่าง Yixuan ไปอย่างมาก เนื่องจากว่าเธอนั้นเป็นตัวละครที่เล่นกับ ultimate ด้วยนะครับทำให้เราสามารถที่จะช่วยกันสะสม ultimate เพื่อที่ใช้ได้บ่อยครั้งขึ้นสำหรับตัวละครที่ได้ปรับมาให้เล่นกับตัวละคร Rupture นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว เท่าที่ทราบก็เผยมาแค่ 4 ตัวนะครับในไลฟ์สดนั่นก็จะมีแอสตาเหยาโคเลดาพุซาแล้วก็ลูซี่นั่นเอง กับตัวละคร phase 2ที่มาอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือซีซ่าตัวละครกายภาพสาย defense หากใครชื่นชอบการเล่นแบบลิงนะครับซีซ่านั้นก็ค่อนข้างตอบโจทย์ ถัดมากับบังบู rank S บีไลออนเป็นบังบูตัวใหม่ที่มีลักษณะคล้ายๆกับสิงโตหิน มาดูที่การโจมตีกันก็จะเป็นการเดาะบอลนะฮะ เดาะเสร็จปุ๊บแล้วมงใส่เลย มีท่าควงสว่านไปพร้อมกับลูกบอลแม่ยังกระหลุดออกมาจากอินาซึมะอีเลเว่น ต่อกันกับดิสเซตใหม่ที่เพิ่มมาให้เราได้ฟาร์ม โดยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 เซต เซตด้านบนจะเป็นของ Yixuan นะฮะ และด้านล่างจะเป็นของ Jufufu สำหรับด้านบนนะครับ หากใส่ 2 ชิ้นจะเพิ่ม HP 10%หากใส่ 4 ชิ้นเมื่อใช้สกิล EX Chain Attack หรือว่า Ultimate จะทำการ stack crit rate นะครับ ครั้งละ 4%ทั้งหมด 3 ครั้ง โดยรวมแล้วก็ได้ทั้งหมด 12%นั่นเอง แล้วเมื่อคุณ stack ครบ3 stack นะฮะ ก็จะได้ sheer damage มาอีก 10%สำหรับในส่วนด้านล่างนะครับ เมื่อคุณทำการโจมตีและเพิ่มค่า Dis ในการโจมตีมาอีก6%โดย disc นี้จะเป็นสำหรับตัวละคร stun นะครับ เมื่อตัวละคร stun นั้นใช้สกิล EX หรือว่า Chain Attack จะทำให้ตัวละครทั้งทีมนะครับเพิ่ม crit damage 15%หากว่าผู้ใช้มี crit rate ที่มากกว่า 50%หรือเท่ากับ 50%ก็ตาม ก็จะเพิ่ม crit damage อีก 15%นั่นเอง ดังนั้นหากใครสนใจที่เอา disc นี้ไปใส่ให้กับตัวละคร stun นะครับ ก็แนะนำให้ทำ crit rate ตั้งแต่ 50%ขึ้นไป กับทรัพยากรที่ฟาร์มเพื่ออัปเกรดตัวละครตำแหน่ง Rapture พร้อมกับอาวุธตำแหน่ง Rapture นั้นก็ตามมาเช่นกัน โดยชิ้นที่ 1 กับชิ้นที่ 3 นั้นสามารถที่จะ craft ได้ที่ร้าน craft เลยนะครับ จะมี rank A กับ rank B อันกลางนั้นจะอยู่ในส่วนของ Battle Pass เอาแล้วเรามาดูกับของแจกฟรีกันบ้างนะครับ กับกิจกรรมครบรอบ 1 ปี อย่างแรกนะครับ คุณจะได้เพชรมากดกาชาทั้งหมด 1,600 หรือว่า 10 roll นั่นเอง ต่อด้วยรูปโปรไฟล์ฉลองครบรอบ 1 ปีพร้อมกับฉายา ถัดมาการล็อกอินครบ 7 วันนะฮะคุณจะได้ตั๋ว limited มาทั้งหมด 10 ใบ และยังมีแยกมาอีกส่วนหนึ่งนะครับกับการล็อกอินให้ครบ 7 วัน จะได้ตั๋ว limited 10 ใบพร้อมกับตั๋วกาชา Bangboo อีก 10 ใบ เพิ่มเติมกับการล็อกอินให้ครบอีก 7 วันอีกแล้วนะฮะก็จะได้เพชรมาทั้งหมด 480 แต้ม และแจกตัวละคร rank S ถาวรอีก 1 ตัวนะครับสามารถเลือกได้ และใครชื่นชอบใครขาด M ไหนก็เลือกได้เลย รวมไปถึงการแจกอาวุธ rank S ถาวรนะครับ แน่นอนว่าจะเลือกชิ้นไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเลือกตามตัวละครที่คุณเลือก แต่เน้นไปที่อาวุธ rank S ตำแหน่งที่คุณขาดไปนะครับ หรือบางคนอาจจะชอบแฟชั่นนะครับ ชอบการเรืองแสงก็เลือกตามใจเลย และนี่ก็เป็นสรุปตารางครบรอบ 1 ปีนั่นเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับสายเติมที่จะมีคูณ 2 กลับมารีอีกครั้ง หากใครที่เคยใช้การเติมคูณ 2 ไปแล้วในรอบนี้ก็สามารถได้คูณ 2 ได้อีก สุดท้ายนะครับแจกชุด MC สำหรับเบลและไว้ และมีเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับนั่นก็คือการอัปเกรดน้องหลามสำหรับคนที่มีตัวละครนะครับก็อาจจะหันกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ามีการได้ buff อย่างแรกเลยในส่วนของ gameplay ที่ได้เห็นคือการงับกรรไกรของเขาจะมีการ parry พร้อมทั้งมีการม้วนตัวปาดกลางอากาศ เรียกได้ว่าในส่วนนี้ได้ iframe ไปแบบเต็มๆ แถมมีท่าปาคลื่นใน Hollow Zero นะครับที่ได้ออกมาใช้งานจริง ซึ่งก็ต้องไปรอทดสอบกันนะครับว่าจะออกมาดีและเก่งแค่ไหนนะฮะ แถมยังเพิ่มตำแหน่ง stun มาที่ทำให้จัดทีมได้หลากหลายมากขึ้น แวะมากับการอัปเดตคุณภาพชีวิตและลูกเล่นใหม่ๆ ในส่วนแรกเลยก็คือจะมี minimap ขึ้นมาทางด้านขวามือแล้วนะครับทำให้เราสามารถที่เปิดแผนที่ขึ้นมาดูได้นะครับว่าเราอยู่ในส่วนไหนของแผนที่ และเพิ่มเติมมากับการมีจุด fast travel โดยจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆใบพัดสีขาวแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยคุณสามารถที่จิ้มเพื่อวาร์ปไปได้ แต่ถ้าเป็นด่านผจญภัยคุณจำเป็นที่ต้องไปเปิดเสาวาร์ปก่อน และการทำ quest น่าจะง่ายมากขึ้นนะครับ เพียงแค่เลือก quest ก็จะระบุตำแหน่งของ quest นั้นเลย หากขยับออกมาอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ใหญ่ ซึ่งคุณสามารถที่เช็คได้เลยนะครับว่าในพื้นที่นั้นคุณทำครบ 100%หรือยัง และมี quest อยู่ที่เขตไหนบ้าง หากคุณไม่ถนัดในรูปแบบเก่านะก็ยังคงมีให้ใช้งานอยู่ ปกติแล้วจะเป็นแถบเล็กๆนะครับด้านล่างที่คุณจำเป็นที่ต้องเลื่อนซ้ายขวา แต่แบบใหม่นี้จะเป็นตาราง 9 ช่องด้านบนเลยนะครับ คุณสามารถที่จะเลื่อนแล้วก็เลือกได้ ใครที่สนใจเติม Zenless Zone Zero ถูกและไวสุดๆ ที่ Richman Shop ทักไลน์ Richman Shop หรือว่าเติมผ่านเว็บไซต์ Richman Shop ได้เลย หากเติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมสามารถแบ่งจ่ายในนานสูงสุด 10 เดือน แถมยังมีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติม เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก ไว ผ่อนได้ มีเงินคืน คุ้มขนาดนี้ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาล่ะถัดมาเรามาดูในส่วนของกิจกรรมกันบ้าง มากับกิจกรรม Fail Room High Sightseeing Guide นะครับ โดยกิจกรรมนี้จะเป็นในส่วนของการสำรวจนะฮะ โดยให้เราตามหาจุดที่ติดสสารอีเทอร์ตามภาพที่เห็นเลย Event Gravitational Attraction นะครับสำหรับกิจกรรมนี้จะพาคุณมายังโรงหนัง โดยเลือกตามที่ NPC ต้องการที่จะรับชมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นการเดทกับ NPC หรือเปล่า โดยจะมีตัวเลือกให้เราได้ตอบคำถาม และระหว่างที่เราดูหนังนะฮะก็จะมีQuick Time Event ขึ้นมา โดยแต่ละข้อความนั้นก็จะมีปุ่มให้เราได้กด ซึ่งเราก็กดตามปุ่มที่กำหนดมานะครับ ยกเว้นข้อความสีแดง ถัดมากับ Event Soul of Steel โดยกิจกรรมนี้จะให้เราขับหุ่นนะฮะ แล้วก็ออกไปเตะต่อยตีกับ monster พอเสร็จก็กลับมา up skill นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะใกล้หรือว่าระยะไกลก็ตาม เรียกว่าเปรียบเหมือนกับตัวละครใหม่ที่สามารถเล่นในโหมดนี้ได้ ซึ่งมีหมดทุกระบบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกด skill หรือว่า ulti ก็ตาม โดยจะมีระดับให้เราเล่นทั้งหมด 4 ระดับนะครับ ส่วนระดับที่ 5 นั้นจะเป็น challenge นะฮะในการแข่งกันเก็บคะแนน เพื่อที่จะเอาคะแนนนั้นไปอวดเพื่อนๆนั่นเอง และของรางวัลนั้นก็จะเป็นแบนเนอร์สุด limited ด้วย อีเวนต์ Operation Yum นะฮะหรือว่า อีเวนต์ collab โดยเขาจะให้เราร่วมมือกับ Crispy Blue นะครับหน้าตาเหมือนบางบูทอดนะ จะเป็นการให้เราไปส่งออเดอร์ตามตัวละครที่ขึ้นมาในภาพเลย อีเวนต์ Holographic Onslaught Arena เป็นกิจกรรมในโลกจำลองเช่นเคยนะครับ ให้เราเข้าไปตีมอนในนั้น โดยข้อดีนั่นก็คือการที่เราสามารถทดลองตัวละครบางตัวที่เราไม่เคยมีได้ รวมไปถึง3 challenge กับมอนใหม่ด้วยนะครับ ถัดมากันในส่วนของ Hollow Zero ใหม่กันบ้าง ซึ่งก็เกี่ยวโยงกันในส่วนของเนื้อเรื่อง มีอุปกรณ์สำหรับสายใหม่นะครับที่เข้ามาให้เราได้ลองเล่นกันถึง 2 ชิ้น ซึ่งหากดูจาก gameplay นะครับก็จะเป็นในส่วนของ After Shock นั่นเอง โดยน่าจะเป็นทุกตัวนะครับที่สามารถเล่นเป็น After Shock ได้เนื่องจากว่ามีอุปกรณ์ และในตัวอย่างนั้นก็แสดงให้เห็นถึง After Shock ของ Asta เหยานั้นจะมี 2 รูปแบบ คือรูปแบบที่ปรากฏตัวกับไม่ปรากฏตัวนะครับ ก็น่าจะเป็นระหว่างร้องเพลงกับไม่ร้องเพลง โดยเราสามารถที่เลือก skill ได้หลากหลายมากขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากว่า skill นั้นแบ่งออกเป็น2สายนะครับ จะเป็นอัลฟาหรือเบต้า ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันยังไง และคุณสามารถที่ซื้อ skill ในร้านค้าได้แล้ว ซึ่งหากคุณเอาตัวละครที่มี skill พิเศษมาหลายตัวก็สามารถที่จะเล่นได้หลากหลาย build นั่นเองสำหรับบอสก็จะเป็นบอสตัวล่าสุดเลยนะครับ มาพร้อมกับระดับความยากที่ระดับ 15 แล้วมี achievement เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ที่คุณสามารถที่เอาตัวละครนั้นไปเก็บเพชรเพิ่มเติมได้แล้ว เราจะได้เล่นหลากหลายตัวมากขึ้น ต่อกันกับคอนเทนต์ในเกมนะครับ อย่าง Deadly Assault ที่จะนำบอสตัวใหม่ล่าสุดเข้ามานะครับ รวมไปถึงจุดการฟาร์มบอสและสัปดาห์และมินิบอสนั่นเอง ซึ่งจะเป็นทรัพยากรใหม่ในการปั้นตัวละครอย่าง Yixuan ในส่วนของการไต่หอ Time Limited นะครับก็มีการอัปเดต ซึ่งจะอัปเดตต่อเนื่องตามระยะเวลาที่ระบุไว้ด้านบนเลย ในส่วนของ Event Golden Proxy นั้นก็จะเป็นการให้เราดูประวัติย้อนหลัง จะเป็นสถิติต่างๆนะครับตั้งแต่เราเล่นเกมมา ปิดท้ายกันไปกับกิจกรรมคูณ 300%นะครับ ปกติจะคูณแค่ 200 ซึ่งก็จะมีในส่วนของดิสคูณ 3 นะครับ แล้วก็ทรัพยากรคูณ 3 นั่นเอง และระบบยิบยับย่อยเพิ่มเติม จะมีในส่วนของดิสนะฮะที่เพิ่มหน้าต่างเข้ามาให้ใหญ่ขึ้น ตรงนี้เราก็จะเลื่อนดูหาดิสได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ถัดมากับระบบเมนูลัดนะฮะซึ่งจะกดง่ายขึ้น สำหรับระบบเมนูลัดนี้สามารถที่ปรับแต่งได้แล้วนะครับ ก็คือใครต้องการเอาเมนูในส่วนไหนมาใส่ก็สามารถที่ใส่ได้เลย สำหรับคนที่ใช้จอยนะครับ สามารถที่จะ match ปุ่มหรือว่าเปลี่ยนปุ่มได้แล้วตามที่ตัวเองถนัด และระบบสุดท้ายนะครับกับการลบทรัพยากรที่ไม่จำเป็น ก็คือสามารถที่จะมาติ๊กเพื่อลบข้อมูลเก่าๆที่มันจำเป็นเพื่อประหยัดพื้นที่ไปได้นั่นเอง เรียกได้ว่าประหยัดพื้นที่ไปได้นี่หน่อยนี่หน่อย ปิดท้ายกันไปด้วยการลงทะเบียนนะฮะ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็สามารถที่ไปลงทะเบียนกันได้นะ เพื่อที่จะได้รับเพชร320 นะฮะ แล้วก็ฉายาพร้อมกับทรัพยากรนั่นเอง เอาละก็จบลงมาแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเดตเวอร์ชัน2.0 นั่นเอง ซึ่งจะมีอัปเดตหลายอย่างที่ไม่ได้พูดถึงไปเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ก็ต้องไปรอติดตามกันในเกมจริงนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม